มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
เสียบอลจนได้
ยิงไกล จังหวะนี้ยิงไกล
รับเต็มข้อ เรียบร้อย
เข้าแล้ว สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับช่องของ NONG BEER นะคะ ทุกคนวันนี้เรามาในเกมแข่งบอลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราเป็นประเทศไทยนะคะ อันนี้จะเป็นรอบคัดเลือกเอเชียเวทีที่สามนะคะ ทุกคนเป็น สองพันยี่สิบหก เนาะ เราจะแข่งกับประเทศเลบานเฮ้ยเลบานอน เลบานอนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สองนะ ประเทศไทยตำแหน่งที่สองตอนนี้คือญี่ปุ่นขึ้นนำเป็นอันดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าคะแนนก็เท่ากันนะคะทุกคน มาฮะ เราจะมาแข่งกับประเทศเลบานอนนะคะทุกคน ไปจ้า เอาเป็นเสื้อสีน้ำเงินดีกว่าประเทศไทยของเรานะคะทุกคน มา
ขอต้อนรับสู่การแข่งขันครับทั้งสองทีมรู้ดีว่าแมตช์นี้ต้องชนะสถานเดียว
นี่ก็ เริ่มแล้วนะคะทุกคน
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดคิกออฟครับ
ประเทศไทย
จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ
สู้เขาประเทศไทยเอ้า อะไรกันครับเนี่ย
มีโอกาสเจาะผ่านแนวรับแล้วครับ
ยังบอลนี้ โอ้โห แย่งยากนะเนี่ย
ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ เสียบอลจนได้
โอ้ ทีมเขาเก่งอยู่นะ
ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
มองหาทางเลือกแล้วครับ
ไปแล้วครับ ไปแล้วโอ้โห
ขอลองซัดไกลดูหน่อย
ไปแล้ว โอ้โห ยิงไม่โดนนะฮะ เดี๋ยวขอส่งก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้ หาช่องก่อน
ส่งคืนหลังเอาคืนแล้วครับ
โอ้โห
พาบอลขึ้นหน้าไปแล้ว
แล้วคือส่งคืนหลังไกลมาก
หลังจากผ่านช่วงต้นเกมที่เหนื่อยไปบ้างตอนนี้ทั้งสองทีมเครื่องติดแล้วครับ
มันใกล้ประตูอะ โอ้ย
ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ
ไปครับ ไปครับ คนอยู่ไหนแล้วครับคนอยู่ไหนแล้วครับ
ไปกับบอลได้ดีมากครับตำแหน่งเหมาะแล้ว
ยิงได้ไหมตอนนี้
ซัดเต็มข้อ
เอ้า เข้าเฉยนะฮะ
เป็นประตูที่สุดยอดครับ
กัปตันทีม นำไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ กัปตันทีมยิงเข้านะคะทุกคน ดูภาพช้านะคะทุกคนนี่ ส่งไปให้เบอร์เก้าครับ เบอร์เก้าจังหวะนี้ ยิงเข้าไป อ้าว เรียบร้อย หนึ่งประตูต่อศูนย์ไป
เคลียร์ลูก
เลบานอนได้เขี่ยนะคะทุกคน
จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ เสียบอลจนได้
มาดิ อ่ะ ไปแล้วจังหวะนี้ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ไทยแลนด์
ยังเก็บบอลไว้ได้ดีครับ
ไทยแลนด์ ไทยแลนด์
มีโอกาสเจาะผ่านแนวรับแล้วครับ
ยิงโอ้โหติดบล็อก อ้าว ล้ำหน้าเหรอ
ฟาวล์ครับผู้ตัดสินรีบเข้ามาที่จุดเกิดเหตุทันที
อะไรวะ อ๋อ ประเทศเลบานอนเขาใช้เท้าสกัดบอลนะฮะ
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
ยิงเลยได้ไหมจังหวะนี้
กำลังจะเตะฟรีคิก
โอ้โหไม่เข้า
จบได้น่าผิดหวังสุดๆครับ
นี่ภาพช้า โอ้ ข้ามคานไปทุกคน
โยนยาวทันที
มา
ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ
นี่ไทยแลนด์ได้บอล อุ้ย
ฟุตเวิร์กไม่ธรรมดาจริงๆ
ไทยแลนด์ ไทยแล
จ่ายได้แม่น
นด์ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์
เข้าไปแล้วครับแต่ขายเก็บขา
อุ้ยตำคานตำเสา
ได้ บอลเช็ดคานออกไปอย่างน่าเสียดายครับ
มีสไลด์สองตัวไอ้เสื้อสี
โอ้
โอนตามอย่างเนียนเลย
แดงอ่ะ
เหี้ย
ครับ มาแล้วครับประตูที่รอคอย
สไลด์ไปโดนขาทีมตัวเองอะไรวะ
สกัดบอลสองตัวแล้วมัน
กันอย่างบ้าคลั่งเลยครับ
นี่
มาแล้วจ้า
เบอร์แปด
มาแล้วจ้า
สามนี่มีตาด้วยว่ะเย็นเจ
เสร็จไทยแลนด์นะ อุ้ยไม่เสร็จว่ะ
อย่างตึงอะครับดูดู
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ส่งบอลครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้ถกบอลกลับแล้ว ยิง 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 โอ้โห เข้าไปแล้วครับสามประตูต่อศูนย์
เริ่มกันใหม่ครับ
นี
เสียบอลจนได้
่มีท่ายิงปืนด้วยวะ
ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ
สุดยอด มาชมภาพช้าทุกคนนี่ กัปตันทีมอีกแล้วสินะ กัปตันทีม โอ้โห
หาช่องจ่ายแล้วครับ
อันนี้คือชนคาน เอ่ย ตามเสาแล้วมันก็เข้าไปเลยนะทุกคน
จังหวะนี้ได้ยิงจากในกรอบ
คือแบบ
เบิ้ลประตูที่สองของตัวเอง
มันคมมาก สามประตูแล้วจ้า ไปจ้า ไปจ้า จังหวะนี้นะคะ ไทยแลนด์ได้บอลอีกแล้วนะคะทุกคน นี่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  วิ่งวิ่งสิครับรออะไร วิ่งสิครับรออะไร ส่งให้กัปตันทีม กัปตันทีม ยิงเข้าไป โอ้โห สี่ประตูต่อศูนย์แล้วนะคะตอนนี้ นี่ตีลังกา โอ้โห
เขี่ยลูก
โหดจัด สุดยอดว่ะทุกคนนี่ชมภาพช้า
ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ
นี่ นี่ เรียบร้อยครับ
ยังเก็บบอลไว้ได้ดีครับ
มาจ้า
ยิงแล้วครับ
มาจ้า
เป็นแฮตทริกที่หมดจดจริงๆครับ
มาจ้า ฮะ อ๋อ ล้ำหน้า โอเค ฉันก็งง อ้าว หมดยก เอ้ย หมดยกพะนะ ไม่ใช่นักมวย
เริ่มกันใหม่ครับ
หมดแล้ว หมดเวลา ครึ่งแรกนะคะทุกคน
นักเตะหวังว่ายังอยู่ในลายแต่ผู้ตัดสินเป่าให้ล้ำหน้าไปแล้วครับออกตัวเร็วไปนิดเดียว
มาฮะครึ่งที่ สองแล้ว ส่งไม้ข้างบน โอ้ ติดเขาอีก
พวกเขาพยายามสร้างพื้นที่ และแล้วครึ่งแรกก็จบลง
ส่งไปข้างล่าง ส่งไปข้างล่าง เฮ้ย คนอยู่ไหนกันหมดวะ เฮ้ยเดี๋ยวหาจะโอ้ย
สองทีมจะสลับฝั่งกันในครึ่งหลังครับ เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ เสียบอลจนได้ จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ
โอ้
จ่ายไปด้านข้าง
จังหวะนี้
มีโอกาสเจาะผ่านแนวรับแล้วครับ
กัปตันทีม ยิงครับ ยิงโอ้เข้าไปแล้วประตูที่ห้า
จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ
สุดยอดปะเบอร์ไหนยิงวะเบอร์เจ็ดปะ
แย่งบอลมาได้
นี่ เลิศ
ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ
นี่ กัปตันทีมส่งให้เบอร์เจ็ดนะเบอร์เจ็ดยิงจังหวะนี
ออกบอลไปข้างห้น้า
เท้าซ้ายด้วยนะประเด็น
จ่ายไปข้างหน้า
นี่ทุกคนนี่
เรียบร้อยเป็นประตูครับ
มาห้าประตูแล้วไทยแลนด์นะคะไทยแลนด์เรา ไทยแลนด์เรานำเยอะมาก
ผ่านหนึ่งชั่วโมงของเกมไปแล้วนักเตะเริ่มออกอาการล้าแล้วครับ
เอาเอาเอา วิ่งดิครับวิ่งดิครับ ไม่เข้าครับข้ามคานไปครับ
เขี่ยลูก พาบอลขึ้นหน้าไปแล้ว
คนไหนวะ
ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ
เอาผ่านเฉย
ซัดเต็มข้อ ผู้ตัดสินให้เป็นลูกตั้งเตะจากประตู
เอา ไม่เข้าวะ
ผู้รักษาประตูจะเตะเปิดเกมอีกครั้งครับ
ยิงตรงตัวไปหน่อยทุกคน
ทักษะเหนือชั้นจริงๆ
โอ้ยส่งไปให้เขาทำไมวะ
จ่ายไปข้างหน้า ผู้รักษาประตูเซฟได้ดีครับ
โอ้ย วิ่ง โอ้ ไม่เข้าครับไม่เข้าครับ ไม่เข้าครับไม่เข้าครับ นี่เปลี่ยนตัววะ
เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ ออกบอลไปข้างหน้า
โอ้ ไม่เข้าไม่เข้า ใช้ลูกมงปะเนี่ย นี่โคตรโหดว่ะ
เข้ามาตัดบอลได้สวยมากครับ ช็อตนี้เซฟได้อย่างเหนือชั้นจริงๆครับ ออกไปอย่างเฉียดฉิวครับ ได้จังหวะครอสจากมุมตรง เกือบแล้วครับนิดเดียวจริงๆ มีตัวสำรองวอร์มอยู่ข้างสนาม ผู้รักษาประตูจะเตะเปิดเกมอีกครั้งครับ
โอ้ย ออกว่ะ มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
รีบปล่อยบอลซะแล้ว
ยิงไกลจังหวะนี้ยิงไกล
จ่ายไปข้างหน้า
เข้าแล้ว
จ่ายไปด้านข้าง
สุดยอดว่ะ หกประตูต่อศูนย์
บอลออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับ
ไทยแลนด์
เริ่มมองหาเป้าที่จะโยนแล้วครับ
นี่
เสียบอลจนได้
เรียบร้อย ก็คือ ชนชนชนคานแล้วก็เข้าไปเลยนะทุกคน
ซัดเต็มข้อ เรียบร้อย
โคตรฟุกอ่ะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เย้ ชนะไทยแลนด์ ไทยแลนด์ หกประตูต่อศูนย์นะคะตอนนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนี่อันดับหนึ่งนะทุกคน
โค้ชตัดสินใจว่าถึงเวลาที่จะเปลี่ยนเขาออกมาพักแล้วครับ
ตอนนี้คือมีคะแนนสิบคะแนนนะคะ
มีโอกาสเจาะผ่านแนวรับแล้วครับ
อุ้ย ญี่ปุ่นก็ตามเรามาอยู่นะญี่ปุ่นแบบ
ลูกนี้เลี้ยงจนเสียไปเองครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขัน
อีกนิดเดียวอะ แต่ว่าคะแนนก็คือห่างไม่เยอะนะทุกคน ของ ญี่ปุ่น อะไรอะ เออ คะแนนก็เท่ากันนี่หว่า โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดในช่องของ NONG BEER ด้วยนะคะทุกคน ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนสำหรับประเทศไทยเจอกับ ประเทศ อะไรวะ ประเทศอะไรนะเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยลืม หนูลืมแล้วอ่ะ อ๋อประเทศเลบานอนนะคะ ทุกคนคือเป็นประเทศที่แบบไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะคะ ทุกคนก็ จำชื่อไม่ได้ ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่ที่หน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายครับผม